เบอร์สองสามเบอร์สามกูเบอร์สามลงเบอร์สองเบอร์สาม
อันนี้โดน3
ไปขึ้นง่าย
4
9ไปเอา
โอ้โห ได้
ไอสัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วใต้ขอบเก่งไหน เดอบวม
คลิปนี้เราจะมาเล่นเกมที่เชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะเคยเล่นกันตอนสมัยเด็ก บางคนอาจจะเรียกว่าโบราเรียกชื่อ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า โมราเรียกชื่อ แต่ซุมเฮาเอิ่นว่า ประหาร
อุ้ย เดี๋ยวแหละประหารไม่ใช่ปลาหำไอ้สัส อีเหี้ยแม่ โอ้ย
แล้วใครก็ช่างแม่นด้วย
โอ้ย
คนแมน
โดนจุดสองไฟไม่เป็นไงล่ะเต็มโอ้ยเหี้ยเฮ้ย
จุดสอง
อีเหี้ยเบล
นู่น
อีเหี้ย
คนไล่อยู่ตรงนี้
มา
มาเลยคนแรกเลยชุดละสี่
ใช่ ได้ เบอร์หนึ่ง
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่หลุมหนึ่งนี่
หนึ่ง
หนึ่ง
หลุมหนึ่ง อยู่ตรงนี้หยุด หลุมหนึ่งได้ไงวะเมื่อกี้
แบบไกลมาก
ปาพี่ ปาไอ้เหี้ย
ป้าไป
กล้องอยู่นี่มึงวิ่งออกกันนู่นควยออกไล่เหี้ย โปได้โกโปได้
อยู่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ห้ามเข้าไปใช่ไหม
ไอ้สัตว์โดน มาขึ้นแท่น
กติกาเสริมก็คือคนที่โดนเลือกแล้ว แล้วปาโดนก็จะต้องถูกประหาร
เอามา
105 คา10
โอ้ย
เหี้ยปลามืออย่างน้อยโดนมือ
โอ้โห
พิมพ์
เริ่มคิดเราจะเล่นต่อดีไหมเนี่ย
ระยะใกล้เบอร์สาม
เฮ้ยขา10ขา10
ไอ้สัตว์ช้าตุ่ม
รอด5คา10ถ้ามันคาแบบเมื่อกี้ก็จะโดนอีก10แค่คนปา
เข้าที่ปลาได้ดีกว่า
แค่คนที่ปาได้อะ
ไปสิปาไป
10 ครั้ง
อุ้ยโอ้โห
ที่โดน3
ไอ้ใบขึ้นง่ายมาก
4ไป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 
ไว้ขอโทษ
5
เหมือนเด็กแบบว่าทำผิดแล้วโดนลุมทำโทษหรือโดนลุม
7 ไบไม่ร้องนะไม่ร้องนะไบไม่ร้องนะ
ไม่ผมขาวไง
8 9ไอ้ใบมันขาวยี่ขึ้นง่าย ไอ้มาร์กแน่นอนอะมึงอะ
โอ้ยน่ากลัวเหี้ย
ไปเร็วเกตไม่โดนแล้ว
ไป
โอ้ยปลาเฉียบ
โดนแต่ไม่โดนมาก
ปลาหางนี่คือไม่นับโดนไม่โดนใช่ไหม
ไม่นับไม่นับ โอ้โหปาไปไหน
โอ้ยเหี้ย ปลาลงพื้นได้ยังไงวะ
ปาไปไหน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พอ
ไม่โดน
อ้าวไปไหนนะ
เอ้า
รอดฮะ
เอาไปห้าเองลงปลาไป5
กูเริ่
ทีไอ้เหี้ยไว้คนเดียวก็รอบชั่วโมงแล้ว
มสงสารแล้วนะ
อันนี้ไม่นับแล้วไม่นับ
หนึ่ง สอง สาม
4
ครบยัง
เอาแล้ว
ไป
วาย
คนที่สองมึงจะ
พร้อมยัง
ไม่มีลูกนะ
คนที่สามคนที่สามต่อคนที่สาม
คนที่สามคนที่สาม
หยุด
ไปจับก่อนจับก่อนจับก่อน ต้องจับก่อนสิ
ยังไม่จับเลยหยุด
เปียะ
มึงก็โดนแล้วล่ะคือไม่โดนก็ไม่โดน
ไม่โดนกูก็โดนไง นึกก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลยปาไปเลยปาไปเลย
โอ้ยไม่ปา
โอ้ โอ้โห ให้โดนด้วยมันจะไปมันแล้ว โอเคหก
มันเยอะ
ไปไปไป
โอ้ยยี่นี่จริงจัง
ครบยัง
มาผู้หญิงปลาแรง
ครบหรือยังครบหรือยัง ไป
มาล้อมมาล้อมมาล้อมไม่ได้อย่าโกง
2 4 6จำเบอร์ตัวเองไม่ได้
2 3 4
เฮ้ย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 
เบอร์สาม
ไอ้เหี้ย เบอร์สามเบอร์สามกูเบอร์สามมันลงเบอร์สองมันลงเบอร์สอง
ไปลงเบอร์
เฮ้ยมันลงเบอร์สอง
ฮะ ไปลงเบอร์สาม
เบอร์สองมันลงเบอร์สองมันลงเบอร์สองลงเบอร์สอง
สาม
นับบ้าอะไรล่ะผิดมันลงเบอร์สอง
หลอกหลอกแล้วเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมแล้ว
ลงเบอร์สองจริง ไม่มีไม่มีไม่มีมึงออกนอกกล้องมาใหม่เลย
ได้ได้ได้เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ก็
หยุด
เอาตีเอาตีอยู่หลังกล้องเอาตี
อะไรอ่ะ
เอาตี
เอาใคร
เอาตี
แมงปอ เหี้ย กะโดนจมที่ โอ้
โอ้ย
ปวดปีเลย
ทำไมทุกคนหลุดหมดเลยวะ คนต่อไปหยิบเลยคนต่อไปหยิบเลย
มาขอก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่โก อยู่ตรงโน้น
ครบแล้ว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 
คนโยนอะไม่เท่าไหร่ ไอ้คนไอ้นี่เด็ก อุ้ยใครบ้าเนี่ย
เราต่อแล้วกัน
อุ้ย ยะ มีคนอื่นมันปาไม่โดนกู ไปเอาไปเอา
โอ้โห ครบยังครบยัง
ไอ้เหี้ยปาตูดไอ้สัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วใต้ขอบเก่ง
ไปไป อุ้ย
เฮ้ย
ครบยัง
ไม่เป็นก็ไม่ต้องเล่น
2 4
ไปอย่าโกงกีตาร์โกงกีตาร์จะออก
2 4
พี่ต้องบอกก่อนว่าใครแล้วไงพี่ต้องบอกก่อนว่าใครหยุดเอาใคร พี่ต้องเลือกก่อนเอาไอ้เบล ไอ้เหี้ยเบล โยกลงนี่ไงโยกลง ไม่เห็นว่าโยก โยกโยก ไอ้สัตว์ โยกลงไม่งั้นโดนไหลแน่ ความพยายามอยากมากเกินไป ความอยากให้มันโดน ไอ้ไบค์ อุ้ย
พี่ขอโทษครับพี่ โอ้โห
ต้าปาตูด
เหลือใครวะ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราเป็นคนสไลด์กัน
อุ้ยพอละ อุ้ย เน้นๆไปเน้นเป็นแบบนี้อยากมากเกินไปไม่โดน
อุ้ย ใครถือน่ะต้องเป็นแรง
โอ้โหหมวกก็โดนโกโปรได้นะ
มึงนี่เหี้ยมาก
7 7 7 7 2 4ไปวะ
ผมเอาวางนี่ วาง
จับเลยจับเลย
วางหยุดหยุดหยุด
โยกขยับไปเก้าพี่2 9
เหมือนกันกับเอียงเมื่อกี้ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
พี่ต้องโดนแล้ว
ผมเลือกคุณกะปิครับ คุณอยู่เฉยๆคุณห้ามลีลา ไม่ได้
หมดให้เหลือตัวเล็กสุด
ไม่ช่วยเลย
โอ้ลมแรงเร็วๆมาเลยสัตว์ช้า
มาไซพี่มาไซ
มาไซพี่มาไซ
ลมแรงหายเลย
โดนอีกแล้ว
ครับ ไป โอ้โห เราจะไม่คนอื่นเลยเหรอ
เฮ้ยปานเส้นเลือดใหญ่จะได้ขาด
เดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ยถ้าเต็มแรงเมื่อกี้นะ
เน้น
โอ้
มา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 
ปลาแบบนางเอกอะ
อุ้ย
งั้นเต็มที่แล้วกัน
เต็มที่โอ้โห
ไอ้บ้ามึงยังอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เอาไปแล้ว เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
เอา
ไปใครอ่ะ
2 4
ไงอย่าเพิ่งหยุดก่อน1 2 3 4บอกนะให้เอาเลขคุมหลุมนี่ฮะ พี่ปีแม่งชอบโกง
เลขอะไรพี่
ห้าของใครห้าของใคร
เราขยับได้
คนแรกคนแรก
หูไกลจังพี่
ไกลจัง
ชาร์จด้วยชาร์จด้วย
โอ้ ดังมาก
ไม่ใช่
เพจอย่าย่อดิ
พี่หนูเคยปลาโดนสักครั้งไหม
แน่นแน่น
ตาเดียวก็พอแล้ว ตาสุดท้าย
มาระวังระวัง
ไม่ได้ลงไป เบอร์หนึ่งเลยเชื่อกู
เฮ้ยเอา
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ให้เขาวิ่งบ้าง
โอ้เนี่ยบังไอ้สัตว์แตก
ไป
ไปครับ I'm so sorry. โอ้ย
ต้องเล่น
ไปไปไป
อีกคนอีกคน
โอ้ยยิงกันตอนตุ้มกู
แป๊บนึงนะแป๊บนึงดูเองนะดูเองนะ
ไอ้จำหลุมตัวเองให้ได้แม่
ยังไม่หยิบลูกเลยกีตาร์ ยังไม่หยิบลูกออกมาแล้วเอาใคร
เอาพี่เบล
ไม่โดน
อย่าขยับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ หันไป อุ้ยขึ้นเร็วด้วย
โอ้ย
เอ้ย
เนื้อสั่น slow motion นี่มันมากที่ไหน
อุ้ย เนี่ย เฮ้ยปลาใครไม่โดนปลาโดนแมงป่อง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย เหี้ยไป
เน้น
ไม่เคยแกล้งใครได้หรอก
ขึ้นไง
ไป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  โอ้ย
พอเข้าหน้าพี่ปิดตลกนะ
หันมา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 
หมดยัง
ไปวนกลับไป
มา
เพิ่งเดียวเดียว
ไม่ไปไหนหรอกไอ้เหี้ย
เจ็บเจ็บเจ็บเลย แหม
เดี๋ยวพี่ปี
อย่าจับไอ้สัตว์อย่าจับไอ้เหี้ย พี่เกปล่อย ไม่เบา มันเบาหนึ่ง สอง อุ้ย
ข้อเท้า
ตั้งใจเกินไป
โอ้ย
อ๋อ โอ้ยแมมหงัง
อายุ
หลังวาง
โอ้ย
ได้มึงต้องไถต่อไถต่อเลย
เฮ้ยมันถ่ายต่อเรื่อยๆเลยว่ะ
เน้นไปหน่อย
ปิยะขอปิยะขอเน้น
รอดไหม เดอะเบส นี่มีเลยด้วย ขอรอดหน่อยแล้วกัน
ขอรอดด้วย
อุ้ยโดนตูดนะ
ปลายังไม่ค่อยจะถูกขอรอดหน่อยแล้วกัน ใครอีก
หมดแล้ว
หมด หมดยัง
เฮียเหนื่อย
เหลือใครมา
หมดแล้ว
หมดแล้วสุดท้ายแล้วเหรอ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเดอะบวมด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน
ไอ้ไปเอากูแต่กูว่าแล้ว
ไอ้ดอกนี่ของใคร
กระจอกครับ คนที่อยากเล่นปลาไม่ค่อยถูกอะคนที่ไม่อยากเล่นปลาเอาปลาเอาโป๊ะเป๊ะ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 
เขากำลังนินทาคุณอยู่
ใครปาไม่ถูก
เออไปอินเสิร์ตขาหน่อย
อันนี้ของเราเอง
อินเสิร์ตขาหน่อย
เฮ้ยกูไม่โดนเลยนี่หว่า
เออว่า
ขาวใส ของกู
ตากล้องวิ่งเร็วสุดอะ
ไม่มี
ตากล้องไม่มีวันตาย
ไม่มี
โล่งผมโล่ง ใส่กิ้ง
ใส่เฮียเนี่ยหนึ่งจุดเนี่ย